ประถมอินดี้สวัสดีค่ะ ดูวิวดูวิวดูวิว
บนหัวเลย อุ้ยมุมดีมาก
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่องประถมอินดี้นะครับ ตอนเช้าๆก็จะเบลอๆหน่อย ตอนนี้ประมาณ 6:20 นะครับ เรามีนัดกันจะไปเที่ยวที่ตอนแรกเลยนะ ภูแก้วพีคนะครับ ไอ้ที่เป็นมืออย่างเงี้ย เราจะไปดูตูตรงนั้นกัน ตอนแรกเราคิดว่ากินข้าว6 โมง เราเลยนัดกันจะไปกินข้าวก่อนแต่ที่จริงเขาเปิด7 โมง เราก็เลยจะเดินลงไปรอรถนะครับ รอรถที่จะขึ้นไปนู่น แล้วค่อยลงมากินข้าวอีกทีหนึ่ง สมาชิกที่มาร่วมเดินทางวันนี้ก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 คนนะครับ เขาเรียกว่าผู้แข็งแกร่ง แล้วเดี๋ยววันนี้ที่ต้องทำ challenge ตลอดทางอีกนะ เดี๋ยวไม่ได้นอนอีกนะ
แต่มันเช้าไวมาก สวัสดีเช้าวันที่
28
28 เมษายน
ณเวลา
ณ เวลา 6:19 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูแก้วรีสอร์ท
รีสอ ร์ท
และตอนนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราตื่นเช้า เราจะไปดูวิวกันนะคะ
เราจะไปออกงานแตรวงค่ะ
เฮ้ย นี่ค่ะภูแก้วพีค เรากำลังจะไปที่ภูแก้วพีคนะคะ ไปชมวิว
ใช่เพราะว่า
หรือเปล่าวะใช่ปะ
เราเป็นคนมีเพลงเราต้องไปที่เพลง
เออ เดี๋ยวจะเป็นถ้าวิวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ แต่ตอนนี้ขอเดินไป รถก่อนนะคะ ต้องเดินไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปขึ้นเขา
ในขบวนของเรา
นี่เรามีเซอร์ไพรส์เราไม่ได้ตื่นแค่2คนนะคะ
ใช่ใช่
นี่สาวๆของเราเนาะ สภาพก็ยังแบบว่าเพิ่งตื่น เพื่อที่จะไปชมวิว แต่บอกเลยว่าวิวสวยมาก ข้างหลังเขาก็มีถ่ายคลิป เมื่อคืนนอนกี่โมงออม
ฮะ
เมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนนอนเที่ยงคืน
อ๋อไม่น่าแหละที่เดินเสียงดุมดำดุมดำ
จริงเหรอได้ยินเหรอ
ได้ยินผนังมันบาง
จริงวะ
ตกใจแล้วนะ โอ้ แอมเมื่อคืนนอนกี่โมง
นอนประมาณ 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนค่ะ
อ๋อก็ประมาณพี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานไม่มีใครนอนดึกเท่าไหร่เพราะว่าเหนื่อยนะเข้าที่พักปุ๊บหลับเลย ที่พักเขาดีมาก มันเป็นบ้านแล้วก็แยกเป็น2ห้อง ห้องนอน2ห้องน้ำ ก็คือต่างคนต่างแบบ ได้นอนพักผ่อนของตัวเองนะคะ ทุกคนดูวิวสวยมากหลักล้านโอ้โห วันนี้ตากล้องคือพี่ก้างเองเย่ แล้วก็แก้มเกดรับหน้าที่เป็นกล้องใหญ่นะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวลงไปนั่งรถแล้วก็เดี๋ยว บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชมเลยค่ะ อุ้ยวิวสวยอุ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันเหลือประมาณสองรอบมั้ง
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็ขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มดวงไงยังมีเมฆบังอยู่ไปทุกคนขึ้นไป สิรินะคะวันนี้ ตื่นเช้าอ่ะเอ้า ไป เฮ้ยตื่นทุกวันอยู่แล้วทุกคนดูวิว โอ้อย่างสวย ดอกไม้
ถ้าแบบถ้าหน้าหนาวจริงๆอ่ะ
ใช่น่าจะมีหมอกเยอะเนาะสวยแบบสวยเลยอ่ะ สวยมากอุ้ยนี่ทุกคน เป็นหนึ่งเป็นสาวดอกไม้ใครใส่ชุดแบบชุดเดรสสีขาวนี่สวยเลย แต่งงานแล้วหนึ่ง โอ้นี่ไงมีที่เขียนด้วย เขียนขอพรนะคะมันเป็น จุดเขียนขอพร โอ้ย เสียงหอบเสียงแบบหอบมาก อุ้ยคือยิ่งขึ้นมาข้างบนยิ่งเห็นหมอกนะ เธอมันสวยมากมากเลย เออถ่ายรูปไปแล้วหนึ่ง
เอาก็ให้มันมืดนั่นแหละก็จะให้เห็นพระอาทิตย์ไง
พี่ฝากกล้องหน่อย
สุดยอด
โอ้ยสวยมากคุ้มอ่ะ
ฉันใส่หุ้ยสวยเลย
คุ้มกับที่ตื่นเช้าอ่ะ
คุ้ม
เฮ้ยน่ารักมากเลยพี่เอ็ม
เฮ้ยไหน
ไม่เอาไอ้นี่ได้ไหมไม่เอาแบบไม่เอาภาพบุคคลอะ
โอ้โห
พี่ก้างถ่ายรูปให้หนูหน่อยค่ะ
พูดเพอขึ้นมาเชียวแล้วเรา หนูออมมันไม่เอากับเขาบ้างเหรอ
ไปดูสภาพหนูดิ
เฮ้ยได้กลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกแล้วว่าให้แต่งตัวมา <laughs> เชื่อไหมทุกคนเชื่อหนูยัง อุ้ยพี่แอมสวยมาก
โอ้โหดู
ดูตรงพี่แอมดูตรงพี่แอมเดินมาคนเดียว
ไหน เฮ้ยแก้มบุ๋มไปตามดิ
พี่แอมอย่าคิดสั้น
เฮ้ย
พี่แอม พี่แอมพี่แอมพี่แอมภาพปกคลิปใช่ไหม
<laughs>
<laughs> นี่เราต้องใส่พ็อปเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เออได้เลยอ่ะ
นิวยอร์กเหรอนี่แอนนิวยอร์ก
เออ <laughs>
ตอนนี้ก็เด็กๆกำลัง enjoy กับการถ่ายรูปเพราะว่าที่บ้านเรามันไม่มีเขาแบบมันมีเขาแต่มันไม่ได้แบบเขาลูกใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วมันไม่มีจุดชมวิวที่ อลังการขนาดนี้ขนาดหนูยังตื่นเต้นเลยคือแบบเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็แบบทัชใจมากมันฮิวใจได้ดี
เออ
หนีกรุงเทพมา พักใจในป่า
โอ้โห
วิวดีมากแบบที่นี่ถ้าเต็ม10ให้100อ่ะ
เฮ้ย
And New York เฮ้ยถ่ายแบบหนูอยู่คนเดียวแล้วแกไม่ถ่าย
อ่ะ พี่แอม
เฮ้ยฝั่งนี้สวย
มุมสูงลงมาดิ ไหนขอส่องหน้าหนูหน่อยดิ
เอาออม
อ่ะแก้มถือให้เราหน่อย
ทำไมถ่ายรูปโอเค
เอาเสื้อขึ้นหน่อยมันยานอะ
เฮ้ยเราอยากได้หมวกอ่ะ ผมเราแย่อะดึงไปดึงไป
กดแล้วนะกดเรื่อยๆ
ไม่อยาก
โอ้ตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวต้องให้ตากล้องไปเล่นชิงช้าแล้วก็ซูมกล้องไปอย่างนี้นะครับ
อืม โอ้โหโคตรเสียว
มันจะแบบว่าเหมือนเราจะตกลงไปแล้วครับ
พอก่อนดีกว่าไม่เอานะ เป็นไงบ้างครับคุณ
อากาศดีมากค่ะสวยมาก
ได้ไปกี่ร้อยรูปแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ย
ถ่ายนิดเดียว
โอ้โห
ถ่ายให้แก้มกับออม
สองคนนั้นเขาแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีคนถ่ายให้
มันเป็นตากล้อง
เออเป็นตากล้องกับพี่อะ
แล้วมันหยุดยังไงอ่ะเนี่ย แรงๆเหรอเดี๋ยว
เกียร์ระวังนะอุ้ย
ซื้อของให้น้องหน่อย พอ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  พอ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 
ตอนนี้เราก็จะไปถ่ายรูปรวมกันนะคะนานๆทีเลยจะตื่นเช้า ใครที่ไม่ได้มาก็จะมีผักหวานปะผักหวานครูหมูนะคะก็ได้เวลาพักผ่อนไป เพราะว่าครูต้องขับรถยาวนะคะ ก็ให้ครูพักผ่อนไป
ประถมอินดี้สวัสดีค่ะ แล้วก็ดูวิวดูวิวดูวิว
หมุนตามหมุนตาม
ไม่ได้หมุนตามไม่ไหวจริง ก็เดี๋ยวเจอกันตอนลงไปกินข้าวนะคะ
หืมฝั่งนี้แสงโคตรเข้าอ่ะ ออมเข่ามาก
มันสวยไหมไม่อยากอยู่ใกล้มันแล้ว เปียกอะตรงนี้เปียก
เขาไปปลุกมันก่อน
มีอันนี้ แล้วก็มีกะเพราแล้วก็ไข่ดาว แล้วก็แพนเค้กค่ะ
โอเคโอเค
อร่อยปะ
มาก
มันขี้อยู่แน่เลย
อร่อยไหมแก้ม
วิฟิวตองเนี่ย เขาไม่เปิดเพลง
ได้มากเลย
ก็ติดใจ
มันบอกว่าให้มึง
กินเลยปีเตอร์
แทนข้าวครับ อร่อยครับ
อร่อยจนข้าวติดปากเลยเหรอ
เฮ้ย อะไร
แ
เซลสับศอกเลย อร่อยนะ มีให้เลือกหลายอย่างดี มีหลายประเภทดีครับ ฝรั่งก็มี ไทยก็มี
โคตรเยอะเลยอ่ะ
มีข้าวโอนกิน
กินขนมปัง
นี่โอนกินเทราดๆเลย
ไม่ตักกะเพรามากินอะผัดกะเพราไม่เผ็ดนะ
กะเพราไม่เผ็ด
ไม่มันอยากบำรุงร่างกาย
กินไม่หมดเลย
เฮ้ยน้ำส้มแล้วหนึ่งนางเอก น้ำส้มแล้วหนึ่ง แต่แบบนานๆทีเนาะเราก็จะมีเวกิน แต่เย็นเนี่ย
น้ำอยู่ตรงไหนอ๋อ
ริมตรงเนี้ยไปไหมอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปพี่ก็จะไปเอา
ไม่ใช่แล้วพี่ลี
นี่นะคะ อ้าวมาเจอพระ
ไม่ใช่พี่ลี
เฮ้ยเมื่อคืนมี ฮะ เปิด8:30โอเค
เฮ้ยเจ๊ ไม่มีแล้วเหรอ
เหมือนไปไหมอ่ะ
เมื่อกี้เราจะไปไหนกันเราเพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ไหมแล้วเราตอนแรกเรามีแผนจะไปไหน
ตอนแรกเรา plan กันไว้ว่าจะไปเล่นเครื่องเล่นครับแต่เครื่องเล่นมันเปิด 8:30
8:30 ก็เลย
ไม่ทัน
แต่ครูนัด9:00ก็เลยไม่ทันเนาะก็เลย
ใช่ ไม่ ก็คือมีแผนสองได้แต่เราก็คือเราไปอาบน้ำกันไว้ก่อนแต่ชุดนี้ไปได้แต่มันก็เหงื่อออกแต่ก็อาจจะไม่รู้สึกสบายตัว
อ๋อ ใช่
ไม่เราไม่ได้เล่นอะไรที่มันเยอะขนาดนั้น
ใช่แต่ส่วนตัวคิดว่าเหงื่อไม่ได้ออกขนาดนั้นถ้าเกิดจะไปอาบน้ำ
ไม่มันเปิด
แล้วจะขึ้นไปเล่นกันก็ทัน
จะ
ก็ต้องบอก
ไปทำอะไรเพราะว่ามันเปิด8:30แต่ถ้าสมมติไปอาบน้ำแล้วแบบเตรียมตัวอะไรเรียบร้อยยังไม่ต้องใส่ชุดที่แบบไปถ่ายรูปอะใส่ปกติออกมาก่อนอะก็ได้
เออเราใส่ชุดธรรมดามาก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยน
แล้วหนูใส่ตัวนี้ออกมาเหมือนเดิม
แล้วไปก่อนได้ไหมอะแบบขอเปิดก่อน
8:20ก็
งั้นเดี๋ยวก็เจอกันอีกรอบก็ได้
แต่พี่ว่าไปอาบน้ำก่อนมันก็ได้นะมันจะได้ไม่เสียเวลาพอกลับมาแล้วจะได้แบบว่าแค่เซ็ตผมอะไรเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อย
ไปอาบน้ำก่อนก็ได้เจอกันอีกรอบ
เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนก็คือกลับห้องนะคะ
เราจะใช้รถเลยเราเดินไปเถอะ
เออใช่เราเดินให้คุ้มนานๆมาที
เดินชิดซ้ายไหม
ชิดซ้ายหน่อยครับเพราะว่าเขาจะมีคูปอง 2 ใบ
เดินตัวสุดท้าย
ให้ฟรีแต่ถ้าหลังจากหมด2 ใบไปแล้วจะเสียตังค์นะคะเพราะว่าในที่นี้แบบมันเป็น ที่ใหญ่มากแล้วมันก็ต้องแบบอะไรอะ
แก้วหันมาดิแก้ว
ใช้พื้นที่ในการขับรถหน่อย จุดชมวิวเขาจะเรียกว่าภูพีค
ปูพีก
แล้วก็ตรงกลางก็คือที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือภูแก้ว
อ่า
ส่วนเครื่องเล่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะยังไม่ได้อ่านชื่อมาพวกแบบว่าเป็นกิจกรรม adventure
ใช่
สำหรับ วัยรุ่นหรือแบบว่าคนชอบเล่นผาดโผนนี่คือต้องมาที่นี่เลยแบบดีมาก น่าเล่นมากถึงเราจะไม่ได้ไปแต่เราไปดูรีวิวมา นี่เมื่อกี้จุดที่เราไปนั่งกินข้าวมาคือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กำลัง จะเดินขึ้นไปที่พัก เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์กับที่พักเราห่างกันไม่มากแต่ว่า ถ้าขึ้นรถได้ก็ขึ้นก็ได้ค่ะเพราะว่า
เดินเนี่ยอยู่
มันเป็นเนิน
ลองแต่งตัวเหมือนแบบคนมาวิ่งตอนเช้าอ่ะ
ไม่โอเค
รองเท้าผ้าใบด้วยไง <laughs> เกตเป็นไงบ้าง
เหนื่อยไง
เออเหนื่อยจริง
วิ่งเหรอ
อุ้ยเกตยาเหนื่อยนะบอกเลย
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วันนี้ถึงแล้ว มันเหนื่อยวะ
เหนื่อยมาก
เร็ว
ไปเที่ยวมาค่ะ
ไหน
Good morning ค่ะคุณครู
ข้าวไม่เรียกเลย
<laughs>
ทำไมไม่เรียกลุงไปด้วยวะ
ฮะ
เออเมื่อคืนลุงเมา
เฮ้ย
เอาอะไรครับเนี่ย
เนี่ย
เมายากันยุง
เหนื่อยมาก
น้องออมไปไหนมาจ๊ะ
ไปกินข้าวมาค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีตอนเช้า ไปเที่ยวข้างบนมากันมายังไง
ไปมาแล้วค่ะ ไปตั้งแต่6 โมง 10 20วิวสวยมากค่ะ สามารถชมได้ในกล้องเลยค่ะ
ถ่ายมาแล้วนะ
เยอะค่ะคุณบอกว่า100คลิปอ่ะ
โอเคสุดยอด เก่งเลยแบบนี้ต้องมีตีม
เฮ้ยตีม
เครื่องเล่นมันเปิด8 โมง
เครื่องเล่นเปิด8 โมงครึ่งก็เลยว่าจะมาอาบน้ำมันก่อน แล้วก็ดูเวลากันอีกที
อ๋อแสดงบอกจะไปไม่ไปเลยอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
ข้าวอร่อยมากกับข้าว
อร่อยมาก
ไปพอกู
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วนะครับเราจะมาส่องสาวๆว่าเสร็จกันหรือยังนะครับ อ้าวครับ ห้องนี้ว่าไงครับนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะรอยกของเฉย
ว่า ดูหมดยังข้างบ้านข้างล่างห้องน้ำ โอ้โหห้องนี้เขาสวยทุกคนจริง
ๆโอ้ยห้องนู้นนางฟ้าเลยแหละถ้าห้องนี้สวยอะ
ๆสรุปยังไงครับพี่ก้างวันนี้
วันนี้คือก็มีแผนไปไหว้พระ วัดพระผาซ่อนแก้ว
ใช่วัดผาซ่อนแก้ว
แล้วก็ไปแวะคาเฟ่นิดหน่อยถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็ไป ก็กลับจากเนี่ยลงจากเขาค้อแล้วก็น่าจะมีแวะอีกหนึ่งอย่างก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะแล้วก็น่าจะเช็คอินถ่ายรูปของซื้อของฝากพ่อแม่แล้วก็กลับบ้านค่ะ
แต่ที่ภูแก้วแพนเราเปลี่ยนเนาะตอนแรกเราจะ
ตอนแรกเราไปเล่นอะไรนะเขาเรียก
เครื่องเล่นอะ
เครื่องเล่นปาร์คเขาเรียกว่าอะไรภูแก้วปาร์คอะไรนี่แหละที่อ่านมาอ๋อ Adventure Park ก็คือไม่ได้ไปเล่นเพราะว่าเวลามันไม่พอ
เราคิดว่าเขาเปิดเช้าไง
ใช่ก็ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่6 โมงเครื่องเล่นอะแต่จริงๆไม่ใช่เปิด8 โมงครึ่งเฉพาะแค่เครื่องเล่นนะแต่ว่าชมวิวแต่คาเฟ่ก็10 โมงน่าจะ10 โมงเหมือนกัน ใครอยากชมวิวก็6 โมงก็ไปดูได้แล้วแต่นอกนั้นก็8 โมง 10 โมงก็แล้วแต่ระยะเวลาค่ะ
ก็อดเห็นเราเล่น
ไม่ถ้าสมมติว่าเราออกสายกว่านี้เราก็มีสิทธิ์อาจจะไปเล่นแต่พอดีครูอยากให้เที่ยวได้เยอะกว่านี้ไงครูก็เลยแบบ นัด9 โมงเพื่อที่จะได้ไปหลายที่หน่อย ค่ะ ก็ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นแต่ได้ไปเที่ยวหลายที่ค่ะ
นี่ครับอีกหลังนึงครับติดกัน ใครที่อยากชมนะครับเป็นคลิปไลฟ์สดนะครับทาง Facebook นะครับแฟนเพจประถมอินดี้ Fanpage นะครับในเฟซก็ไปดูได้นะครับตอนกลางคืนเราไลฟ์เดินกันทุกบ้านเลย นี่ครับอีกหลังนึง ฮัลโหลจ้า ห้องนี้เขาเงียบไปเลย
เหรอ
ต้องไปเคาะเขา
เฮ้ย เดี๋ยวลงมาเคาะค่ะงั้นเอาของไปเก็บก่อน
โอ้โหสุดยอด วาง โอ้โห โบกมือออมโบกมือ สุดยอด เช็คของในห้องเรียบร้อยยัง
เช็คแล้วเช็คแล้ว
โอเค
แล้วหนูล่ะคะพี่ก้างอุ้ยเหมือนเลยเหมือนเจนนี่เลย
เฮ้ย
เจนนี่ปานันอะ
โอ้โห
ยอ อุ้ยแก้มว่า
อุ้ยแต่หนูแต่งตามไม่ดีนะหนูแต่งตามก้าวสุภัชราภานะใช่ปะวะเขาชื่อก้าวสุภัชราภาหนูเขินมากเลยหนูไม่กล้า เฮ้ยหวานเพื่อนมากอ่ะ เฮ้ยพี่ต้อง เรานัดกันปะเนี่ย
เอาละครับตอนนี้นะครับ กำลังจะ ขนกระเป๋าใช่ไหมเจ๊
ใช่แล้ว
ขนกระเป๋าขึ้นรถตู้แล้วเราจะไปต่อกันที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ
ใช่ค่ะเจอไปกัน
โอ้วันนี้อย่างที่คุณหมูแซวเลยนะครับมาแบบงานแฟชั่นนะครับทุกคนจัดเต็ม สวยหล่อกันทุกคนเลย
น้องบักเขียบ ตรงไหนฮะ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ บ่หูเรื่องเลยนะ ฟังบ่หูเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ ไหนวะนะครับผม
ไหนวะ
อันนี้ตากล้องเรานะครับน้องแก้มเกรซครับผม ตากล้องที่กล้ามแทบขึ้นแล้วตอนนี้ กล้องหนัก
สองกล้องตลอด
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าเขาอยากได้กล้องใหม่นะเพราะว่าไอเนี้ยเริ่มฝืดแล้ว เพราะว่าเลนส์เริ่มฝืดแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะเขาขี้เกียจเช็ดกล้องครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อให้ใหม่เลยเอากล้องแบบเอากล้องตัว full frame กล้องตัว full frame แล้วก็ใช้แบต อะไรแบตที่มันใหญ่ๆนั่นแหละเขาจะได้กล้ามขึ้นหนักกว่าเดิม สมน้ำหน้ามันนะครับ
อันนี้ได้เช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะลงไปถ่ายรูปรวมกัน เฮ้ย
เฮ้ย
ตากล้อง
เฮ้ย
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 ดูไม่ออกเลยว่าคือตากล้อง
เฮ้ยนี่แหละได้เลย
เขายังไม่อีกบีบเข้ามา
ไอ้ผู้หญิงอะซ้อนหลัง
บีบเข้ามาพอแล้วแล้ว
ไอ้แก้มยืนตรงๆ
อุ้ยโอ้ย
น้องพูดด้วย ผู้ชายยืนซ้อนกันดีๆเรียงกันหน่อยตัวตะวันออกมา
พี่ตะวันโผล่หน้ามาด้วย
ขายาวๆนะ
ได้ไง
มันมืดๆเหรอ แก้มลองดูดิ ได้ปะ
มันมืดนิดนึง
เอามาเด้อ
ตะวัน
บีบขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เอียงเลยยืนเอียงเลย
ติดโรคกันทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
1 2 3 1 2 3
เดี๋ยวจะไม่ครบคนครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับผมครับ มาเก็บนะ
เรียกเข้ามาหน่อยพี่หญิงบีบเข้ามาหน่อย
เก็บอยู่ตรงกลางก็ได้เก็บ กดไลค์ก่อนนะกดไลค์ก่อน
โอเคนะครับกดไลค์นะครับนับ1 2 3 mini heart
mini heart mini heart
4 5 6
นี่กดรัวๆเลยนะครับพี่เราไม่ไว้ใจโฟกัสกล้อง
โอเคผมรัวๆเลยนะ
ครับผม
เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม
เอาโทรศัพท์ก็ได้เอ้ยขอโทรศัพท์ใครจะชัดขอหน่อย
iPhone ไป
โทรศัพท์ใครจะชัดขอหน่อย
ไหนขั้นสุดมาเลยครับ
อย่าแย่งกัน
ทุกคนครับ ไม่ต้องแย่งกันยังไงก็ต้องส่งให้ครูก่อนอยู่แล้ว mini heart ก่อน mini heart ก่อน
ที่สว่างกว่า โอเค
ขาก่อนแล้วครับ
ขอมองหน่อยขอมองหน่อยอย่ามองก่อนขอมองก่อนครับมองก่อน
มองขวาเรามองขวา 4 5 6 7 8 9
ไปต่อพวกเรา
ไปอยู่ตรงเขาบ่อยมากเลยครับไปต่อกันที่วัดผาซ่อนแก้ว
ตอนนี้เราออกจากรีสอร์ทจะออกจากรีสอร์ทแล้วนะครับไปต่อกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผมเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย